จัดเลยครับ
อยากเป็นวิศวกรครับ
อยากเป็นนักธุรกิจอะค่ะ
อยากเปิดร้านคาเฟ่ค่ะ
อยากเป็นนักข่าวค่ะ
อยากเป็นวิศวกรครับ
อยากทำงานในบริษัทยำยำครับ
สถาปนิกครับ
นายกครับ
อยากเป็นนักบินค่ะ
ทนายความค่ะ
นักเขียนนิยายค่ะ
เป็นอัยการค่ะ
เภสัชค่ะ
อยากเป็นผู้กำกับค่ะ
ยำยำครับ
จัดเลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับที่YUMYUMมาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนนี้ครับ
ต้องบอกว่าขอบคุณกิจกรรมนะครับผมที่มาจัดที่โรงเรียนสตรีวิทยา2นะครับผม
กิจกรรมนี้ค่อนข้างจะสนุกมากๆเลยนะฮะ สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆทำให้พวกเราได้รู้แนวทางในการที่จะไปต่อมหาลัยด้วยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้น
อยากให้จัดอีกมากๆ เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเลยค่ะ
ก็ขอบคุณYUMYUMค่ะที่ให้เราร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆหลายๆ คนได้ แสดงความสามารถนะคะ
รู้สึกดีครับที่YUMYUMได้เปิดพื้นที่ให้เราในการแสดงออกมากขึ้นครับ
ลุกขึ้นไปเต้นกันด้วย
ใช่ สนุกมาก
ได้รู้เกี่ยวกับความเป็นมาของอินฟลูเอนเซอร์
ว่าเขาเป็นมายังไงอะไรแบบนี้
อยากให้มาจัดอีกค่ะ สนุกมากค่ะ
จัดเลยครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางYUMYUMที่ให้โอกาสเมลมาเป็น guest speaker นะคะ มามอบแรงบันดาลใจที่ดีๆให้น้องๆนะคะ กิจกรรมหนึ่งที่ดีแล้วก็ส่งเสริมให้น้องๆ แบบกล้าแสดงออก ก็เห็นความสามารถน้องๆ เยอะมาก รู้สึกว่าแบบเด็กรุ่นใหม่เขาไปไกลมากๆแล้วนะคะ ก็อยากจะสนับสนุนน้องๆ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจสั้นๆ ให้ละกันว่าแบบอย่าหยุดฝัน ถ้าเกิดว่าเรามีฝันนะก็ตั้งใจทำไปเลย ก็ฝากทุกคนติดตามกิจกรรมของYUMYUM Cupใน EP ถัดไปด้วยนะคะ ว่าจะไปที่โรงเรียนไหนแล้วน้องๆ จะมีความสามารถแค่ไหนนะคะ ก็ติดตามได้ที่นี่เลยนะคะYUMYUM Cupจัดเลยครับ
จัดเลยครับ